วัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะเราอยู่กับน้อง Kokiiberry Channel นะคะ แล้วก็
น้ำตาลหวานน้อยค่ะ สวัสดีค่ะ
อ๋อทำไมหน้าน้ำตาลเป็นจึ้งๆไงไม่รู้นะคะ
เราไม่ได้ทาลิปนะคะ ถ้าลิปมันจะสวยขึ้นกว่าเดิม
อืม
เฟซบุ๊กอ่ะโทรศัพท์ได้ส่วนนะ
สวยไหมคะ ตอนนี้นะคะ เรากำลังเดินทางกลับยะโสธรนะพี่น้องคะสิบห้าแวะบ้านคุณปาปูก่อนไปหาปาปูนะคะ ได้ยินข่าวว่าพี่บิ๊กออกรถใหม่ให้ปาปูกับคุณยาจันนะคะ เป็นรถไฟ
เออสิไปลองขี่อยู่
เป็นรถไฟฟ้านะคะพี่น้องคะ
อย่าไปขี่ได้เลยเดี๋ยวมันแห้งเลย
กสิเลิศอยู่เด้เนาะ
โทรหาหรือยังโทรหรือยัง
น้ำตาลหาป้าปูหรือยัง
ถูแล้วแต่ไม่รับหนูแล้วหนูก็แต่แล้วหนูก็ส่งรูปกำลังขี่รถไปแล้วก็อ่านตอบไม่ตอบ
ป้าปูไม่รับหรอ อืม เออสวยอ่ะ อุ๊ยไฟเหลืองๆนี่มันเหมาะกับหน้าเราเนาะ เพราะหน้าจะได้ดูไม่เทาไงใช่ไหม
ใช่ไหม
น้ำตาลดำมาก
ไม่
นี่ไง
น้ำตาลดำมากโอ้มันคำเหรอจะม่วงกว่านี้หาโมงหาโมงคืนสิหกโมงเหรอ
ไม่ถ้าอยู่อันนี้มันก็ไม่
กดทั้งหมด
พี่บิ๊กร้านทองปิดหรือยังคะ
ทำไมอ่ะ
หนูกับน้ำตาลว่าจะไปซื้อทองค่ะ คนละวง
มันจะบุ้มไหมเหรอลูก
มันจะบุ้มไหมคะ
อัดคลิปนะคะนี่
ไปซื้อจริงเหรอ
จริง
ค่ะ แต่ว่าไม่รู้มันน่าจะปิดแล้วแหละมันน่าจะปิดแล้วแหละ
บอบอกไอ้บิ๊กด้วยอันนี้มันจะบอกไอ้
ดีแล้วค่ะพูดขนาดนี้หนู
ค่ะก็เลยไม่ได้ซื้อนะคะแล้วก็
ก็เลยอดเลยนะคะ
ยายทวดดีใจมาก
ก็เลยอดเลยนะคะวันนี้
ร้าน
ในเบื้องหน้าน้ำตาลด้วยล่ะ
ไม่ถ้ารถไฟก็จะแบบอย่างเงี้ย
มันค้ำไปเลยนะน้ำตาล มันค้ำแบบ
ก็บ่แม่นคนขาวว้าย
ว้ายของเฮียปะเนี่ย
ขอบคุณมาก
ถึงแล้วนะคะ บ้าน
จ๋า
ป้าปู Channel
ถ่ายคลิปเหรอ
ถ่ายคลิปสิจ้าไม่ไลฟ์สด
ตักไทยเอฟซีเนี่ยจุน้อย
อ๋อทำไมป้าปู
ถ่ายลูก
ทำไมป้าปูถ่ายคลิปแนวตั้งอ่ะ
โอ้ยฉันก็อยากจะไลฟ์สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ดูตลอดนะคะ ดูทุกแบบว่าทุกคลิปเลย
มันก็มีหลายไร่เนาะ
ผู้ใดให้แม่ไปกินข้าว
แม่สวัสดีจ้า
อันนี้คือรถที่ออกใหม่
น้ำตาลสวัสดียัง
ได้ไหมนี่ แม่สวัสดีจ้า
แม่ผู้ใดน่ะ
ผู้ใดมานี่ผู้ใดมานี่จ้า
โอ้ยอยากไปดิ
แม่ไปกินข้าวก่อน
แม่
น้ำตาลไปล้างมือก่อนลูกไป
ไปไปแสนห่าง
เลือดแห้งบอปูแห้งบอ
มาเดินใกล้ฉันทำไมออกไปนู่นไปสู่กันรวมกันอยู่
สู่ร่วมกัน
ว้าย
มันนั่งได้ผู้เดียวด้วยน่ะ
โบไปป่ะ นั่นอะไรสองคนอยู่ผมจะต้องไปนางวะ
อุ้ยเดี๋ยวไปนั่งน้ำเดี๋ยวไปนั่งน้ำ
ถ่ายคลิป
ขอนั่งด้วยนะคะขยับไปค่ะ
ไม่ไม่มีไฟไหมเนี่ย
มีจ้ามันติดอยู่ลูก
อุ้ย
อู้สามสาวมาเมืองอุดร
โอ้ คือเป็นตะขี้ไปตลาดคือเถอะนี่
ไม่เล่นเลย
อุ้ยเป็นตะขี้ไปตลาดเลยเธอ
เอาก็ดีแท้
ดีตัวเนาะ
อุ้ยเลิศ อุ้ย อุ้ย
ก็ดีแท้
อุ้ยเลิศอยู่นะ อุ้ย
คือฉันชอบตัวนี้
อุ้ย อุ้ยน่ารัก อุ้ยขี้คูอันโนนี่
แต่มันหนักเพราะเกียร์มันไม่ค่อยออกพี่มา
มันสอนสองเนาะ ขี้อ้อมเหรอปะเนี่ย มันมีกระจกหลังด้วย
เดี๋ยวพี่ต้องฟัง
ชิวเออประมาณเหมือนไปเที่ยวเออ
กี่ออมบ้านละหนึ่งนะเนี่ย
สวนสัตว์อะเนาะที่ว่าอัน ที่ว่าเขามีให้ดูสัตว์
อุ้ยเลิศนะ
มันหนักพกสูงไง
มันหนักเรานี่แหละ ที่จริงมันก็จะไป
วันนี้แบบเต็มเลยอ่ะ
มันก็จะไปได้ไกลกว่านี้อยู่แต่ว่ามันก็โอเคนะ
ไปเลยได้บ้างเนี่ยไปนอกประจำได้บ้างเนี่ย
ไปได้เบิร์ดแล้วเหรอ
อยากนั่งแบบนี้เหรอ
อุ้ยเลิศเลิศเลิศหอดบ้านแล้ว อีออก
โอ้ดีดีดีชอบมีไฟเลี้ยวด้วยครับปูดูสิ
มีสิ
เลิศเลิศ
ป้าปูขี่ไปตลาดไหมคะคันนี้
ขี่หลัง
อุ้ยเลิศ
ข้าอย่างป้าขี่พอปิ่นได้เครื่องบิน
แล้วนางแล้วนางก็มีไอ้รีโมทด้วยใช่ไหมมันมีไฟแล้วใช่ไหม่
ใช
อื
เมื่อกี้
ม
ป้าจะถอยรถมาออกมาไว้รอพี่บิ๊กใช่ไหม
อืม
ห่วงว่าซ่าศูนย์ว่าซ่า
ดูนางถอยหลังได้นะ
เอ้ยเล
มันหนักสอิงคนแหม
ศ อุ้ยเลิศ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 
เอาไปไปซื้อชานมไข่มุกอยู่ไหนบ้าง
ผู้ใหญ่บ้านกลับมาบ้านมาอ่ามาสร้าง
เราก็ขี่ได้ใช่ไหมคนปกติ
พระราชวัง
เขาสร้างบ้านข้างๆเอาเข้าข้างข้างๆเขาก็สร้างบ้าน
เองจะบอกนะถ้าที่เขาไปสร้างบ้านอยู่เขาเป็นปรปักษ์เขายึดได้นะที่เฮาก็ตาม
ไม่เขาเขาเขามีแดนอยู่เขามีรั้วอยู่
แดนอยู่แต่ว่าถ้าเขาเขาไปสร้างบ้านอยู่เขาก็ไปเบิ่งนะเขายึดได้
แต่เขาไปดูอยู่เขาก็รู้จักเราอยู่เนาะผู้ใดนั่นน่ะ
ออกที่หลัก
พี่เต้ยนุ้ยชาแนลนะคะ
อยู่บนนั้นล้างไปเขาเป็น
ครับ
บ่อยากลองขับบ้างไหมตัว
ที่
ป้า
บ่อยากลองขับบ้างวะ
อืมอยากขับบ่เป็น
อะไรใส่น่ะ
ก็สิบ่คือยังขับรถบิดไปซื่อนี่ป่ะ
สาวสวย
เห็นบ่
ป้าปูมาสอนหนูเอื้อนเพลงหน่อยค่ะเสียงหนูไหลเหมือนสายน้ำเลย
เอ้าเป็นหยังล่ะลูก
เดินมาสอนหนูหน่อยค่ะ
มาแล้ว
เอ้ย
อันท่อนมังกี้แหม
ค่ะ เอาหนูกับอาคือกันเอาเอาเอาที่ละ
ท่อนมังกี้แหม
ให้สอนไว้จังไดเอามามา
มาใกล้ๆกันนะคะอันท่อนอันอย่างนั้นน้ำตาล
เออ
อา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 ได้ไหม
เอาได้เอาตัวอย่างมาให้เบิ่งดู นะมา
อันที่เปิดมาข้างนี้
ที่เปิดบ้างคันแม่
ก็คุณก็ไล่ไล่เอาเสียงขึ้นมาสิป้าจะได้รู้
พี่ตุ้ยเปิดให้หนูหน่อยค่ะเปิดให้หนูหน่อยนะ
นี่เดี๋ยว
เดี๋ยวให้ไอ้ตุ้ยเปิดก่อนนะพี่น้อง
โทรมีบัญชีฉันอยู่ใช่ไหมเป็นคุณผู้ใหญ่บ้าน
แป๊บหนึ่งนะ ตอนนี้พี่พี่กำลังดู
เสียงอะไรอ่ะ
เสียงโทษครับ
AdSense YouTube ให้ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะคะป้าปู
เบียร์
เอาใหม่อีกรอบหนึ่งค่ะ
อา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 
เออนี่คือต้นตำรับ
อา นี่ว่าความดันขึ้นตา
เดี๋ยวเดี๋ยวฟังฟังอีกรอบไหม
คุณทำไม
อ่ะอ่ะ
ให้แต่นางว่าคำกา ไปรอดว่าดู
ผิดที่แล้ว เอาเรา
เปลี่ยนเหนื่อยครับพ่อ
แสดงละครให้เบิ่งเนี่ยเอาลองให้กับห้องให้
ไม่เอาเอาเพลงนะแหม่ป้าปูร้องพร้อมมากันนะอย่าปล่อยให้ฉันยืนนะแหม่
เดี๋ยวเอาเพลงอะไร อย่าปล่อยให้โอ้ยสูกูเฮ็ดขนาดนี้ขอร้องได้กดไลค์กดแชร์กด subscribe กูได้เงินน้ำเขาเนี่ย
เออเอาเอา
ครูสายว่ายืนห้องไห้ห้องอัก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 อยู่นี่ห่วยเอาไหมเอา
เอาเพลงอย่างนั้นเมื่อกี้นี่
อย่าปล่อยให้ฉันยืนแต่กูห้องไห้นี่ล้านวิวนะ
เอาที่ละ
ป้าปูร้องเพลงนี้ชอบร้องไห้เลย
อยู่คนเดียวเปลี่ยวใจเหลือทน
โอ้ยแสนยังบ่พอ
ฝ่าพายุฝ่าแดดลมฝนจนมาพบเธอ
ถึงเวทีว่าคือสองเสียงมวนแถวว่าเอ้ยเสียงมวนสุดในบ้านเท่าเลยนี่ ว่ามีไหลน้ำแต่ว่า
อย่าย่องไหมล่ะกูจะไปว่าเป็น
ป้าปูเคยบอกว่าป้าปูเคยจะเป็นนักร้องในค่ายเขาเนี่ยล่ะ
ไม่ค่ะใคร
โอ้ยเจ๊งหมด <laughs> อย่าบอกอย่าบอก
โบแม่นนะปูเสียงดีอยู่แต่ว่าอาจจะสีสีจังหน่อยก็เลย
เออ สีกับทางมันสีกับเรื่องของสีอันนี้ลองเพลงเอาไหมจะเอาเพลงไหน
เพลงอันนั้นลมเพลงลม
ผมบอกเพราะว่ามันเป็นเพลงที่บอบอบอกินใจ
เอาเพลง
อืม
ต้องเอาเพลงที่ว่าเขาเคยผ่านประสบการณ์ที่เศร้าโศกแล้วมันเพลงนี่เข้ามาในชีวิตมันจะทำให้เรียกน้ำตาได้เร็วมาก
อย่างก็ได้ อ่าอ่าเพลง
เพลง
โอเคอ่ะ
ต้องเอาเพลง
หยังล่ะบัดนี้
อันนี้ดรามงดราม่าอันนี้ไม่ได้ดราม่านะคะวะ
แม่นี่บอกเพลงแม่อีกเพลงหนึ่งน่ะม้วนม้วนฟังบ่ได้หายบันนั้น
เดี๋ยวเพลงอื่นก่อนค่ะ
เพลงใดแม่นี่หยัง
แม่บ่แม่นแม่อีกแม่หนึงอ่ะ
หูละ
มันความสั่นบ่
ลองเพลงดู
บ่ร้องมันลงลงแม่อีกแม่หนึง
เวลาเขาเปิดแล้ว
มันประมาณไหน
ประมาณว่าแม่เรามีอยู่คนเดียวหรืออย่างประมาณนี้
เอา
หนึ่งเดียวคือแม่
เออเอาไล่มาเอาขึ้นมาเอาเพลงขึ้นมาดูเอา
โอเค
หนึ่งเดียวคือแม่
เพลงขึ้นมา ขึ้นมาฟังดู
ยะ
ขึ้นมา
เอาท่อนหกเลยเนาะ
ขึ้นมาตอนแรก
ย่ายของค้าข่อย
ขึ้นมาตอนแรก
อันนี้น้ำตาลคืนใช่ไหม
ตึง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 ิตึงตึงเอาขึ้นมาเพียงตึงตึง
เออเล ศ ตื่นกระสวยอะแม่
ตื่นก็สวยขี้ตาบ่ลางเวียกงานบ่สร้างถามหาแต่แนวกิน
ไปยังกัน
น่าจะจำได้ว่ามือนั้นโทษโทษทัดเปิดมาไหม
ไว้กูจิลืม เอาไหม
เขากำลังร้องเพลงอยู่อยาเปล่าวะ
เฮ้ยเราสวนเนี่ยเอาไหมตึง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 ขอร้องแล้วกูเฮ็ดป่านนี้แล้วมึงกดไลค์กดแชร์นะ
อ่ะ มีหอดไหม กีตาร์ปะเนี่ย
น่าจะจำได้ว่ามือนั้น
ไม่ได้กูติ
เพราะว่านี่
กูกอกใส่หัว
เพราะว่านี่ว่าพา
หกแล้วปะนี่ยายของค่ะ
ยายของขาข่อยไข่มันก็เลยขวบขาข่อยก็เลยบวมขัวไข่ก็บ่ได้กินเลยอยากไปหาแม่ให้อีแม่ขัวให้แม่บอกทันได้ว่าขัวไข่ขวมแล้ว
บอแม่
เอา
สงสารยายหลาย
เอา
แล้วหัวใครเบิดแล้ว
บ่แม่นบ่
เนื้อเพลง
เอา
เปลี่ยน
แปลงให้บนนี้
สิได้ทำเพลง
ร้องยังไงให้ไม่โดนลิขสิทธิ์
นี่แหละเจ้าของเพลง
รักสาวแก
อ่า
ถึงเจ้าสี
ถึงเจ้าสิ
เอาปูเบอร์
เทา
เท่า
เบอร์ปูห้าห้าใช่ไหมลงท้าย
ถึงเจ้าสิเท่าค่อยกาสิฮะ
เอา
จะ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  จำบ่ได้
ถึงเจ้าสิเฒ่าแต่เจ้าก็เป็นตาฮัก
ถึงเจ้าสิเท่า
อันนี้เบอร์ก็เออมาละ
อะไรคะ
ไม่อะไร
นี่ไปรถ เพราะว่า
เอาดิกีตาร์บ้านจะซื้อกีตาร์ให้ตัวละแสน
เดี๋ยวสิให้ป้าปูรีวิวรถดีกว่า ไปไหนมาแน่แล้วรถคันนี้
เดี๋ยวจะไปรีวิวรถที่พี่บิ๊กซื้อให้นะปูนะ
อ่า ตั้ง ตั้งแต่รถคันนี้มานะคะ
ค่ะ
ป้าปูก็ลองอยู่คนเดียวประมาณ
นี่ดิอะไรล่ะ
สองรอบสองรอบบ้านเราเพราะว่าป้าปูกลัวเคยไม่เคยขี่ใช่ไหมป้าปูจะขี่แต่มอเตอร์ไซค์แล้วรถคันนี้มันมี
อืม อืม
D มี A มี R หมายความว่า
ฮัลโหล
เดินเดินหน้าถอยหลังได้อย่างเงี้ย
โอเค
ป้าปูก็เลยลอง
แต่ว่าก็คือขี่ไปไกลสุดที่ไหนบ้าง
ไม่
เคยเคยเคยย่านแบบว่ามันเบิดบ่
สวัสดีค่ะ
เออนาริตะวิดีโอคอลมาเคยเคยแบตเบิดบ่ป้าปู
แบตหมดเลยขี่สองครั้งสามครั้ง ครั้งที่แรกก็ซ้อม
อืม
ที่ตามตามตามดีดินดึนดึน
ครั้งที่สองก็ซ้อมครั้งที่สามพายายจันไปหลังวัดทิพย์แล้วก็อ้อม
อืมดีอยู่นะ
สวัสดีจ้า
ใกล้แล้วใกล้ได้เงินแล้ว
เอาคือสิว่าใกล้ได้เงินแล้ว
ใกล้ได้เงินแล้ว
ลองก่อน
ป้าป้าหยังป้าปูตัวนี่ปูได้เนี่ยเอาถ้าคิดฮอดนะยกมือขึ้น
มันไม่เรา
งานนี้หนีเห็นหยัง ถ้าคิดฮอดยกมือขึ้นอยากมาหายกมือขึ้น อะจุบจุบ ไอ้คนผู้ให้จุบเนี่ย
ตอนนี้นะคะ พี่น้องคะเรากำลังจะกลับยโสธรนะคะ แต่ว่าจะแวะรับคุณยายนวลก่อนนะคะ แล้วก็จะเดินทางตรงไปที่ยโสธรเพื่อไลฟ์สดวันเกิดนาริตะนะคะ พี่น้องมื้อนี้ kokiiberry ก็ขอลาไปก่อนนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ พี่น้องคะ kokiiberry ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ